ทำยังไงให้ถูกลอตเตอรี่ อย่าซื้อถ้าคุณอารมณ์ไม่ดี อย่าซื้อถ้าคุณกำลังหงุดหงิด อย่าซื้อถ้าคุณออกอธิบายมา อย่าซื้อถ้าคุณไม่มีตังค์ และก็อย่าซื้อเกิน budget เกินวงเงินที่คุณตั้งไว้ เป็นต้นว่าคุณมีอยู่แล้ว แต่เห็นก็อยากจะซื้ออีก นั่นแปลว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเลขที่คุณซื้อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อเลย ถ้าซื้อมันเท่ากับว่าเราจะเสียมันออกไป เนี้ยครูเอามาจากบาชาผู้นำทางด้านจิตวิญญาณที่เขา channeling มากับมิติที่ ห้า คนส่วนใหญ่เวลาที่ไปซื้อเขาจะพูดว่า I hope I pick the winning numbers. I hope I pick the winning numbers. ฉันหวังฉันปรารถนาที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง คิดแบบนั้นนะในหัวอารมณ์ความรู้สึกของขาดแคลนหรือกำลังแบบสับสนวุ่นวายเอ๊ะซื้อเลขไหนดีมันจะไม่ถูก ฉะนั้นครูสรุปเลยก็คือจะต้อง match คลื่นเดียวกับคนที่ถูกรางวัลตอนที่คุณไปซื้อ ฉะนั้นคุณจะต้องทำคลื่นอารมณ์เดียวกับคนโชคดี คนที่ตื่นเต้นดีใจ happy ที่จะถูกรางวัลอยู่ในคลื่นอารมณ์เดียวกับความสุข key นี้ถึงจะทำให้คุณถูกรางวัลค่ะ